นี่คือท่าเข่าลอยหรือว่าหนุมานทยานนะคะ แม่ไม้มวยไทยที่ภีค ภีมพล พานิชธำรงต้องกระโดดแทงเข่าแบบนี้ละค่ะ เข้าหาคู่ต่อสู้ ซึ่งจริงๆต้องมีระยะพุ่งตัวมากกว่านี้นะคุณผู้ชม แต่นี่สาธิตให้เราดูกันเลยหน้าห้องซ้อมค่ะ แฟนๆไทยบันเทิงจะได้เห็นนี่ค่ะโอ้โหแอคชั่นสุดฤทธิ์นะคะ เพราะว่านับถอยหลังอีกไม่กี่เดือนจะสวมบทบาทพระเอกละครเวทีทัดมาลาแล้วล่ะค่ะ musical แนวโรมิโอแอนด์จูเลียตเวอร์ชั่นไทยนะคะ ที่ปรับให้แก๊งสเตอร์และตัวเอกประชันทักษะมวยไทยกันไปเลยค่ะ ซึ่งพระเอกเขามีความสามารถหลากหลายอยู่แล้วนะคะ เล่นละครร้องเพลงเล่นดนตรี ภีค ภีมพลผ่านมาหมดค่ะ แต่ถ้าพอไปถามว่ามวยไทยเนี่ยเรื่องใหม่แน่นอนทำให้ทุ่มเททั้งเดือนเคลียร์คิวให้กับการฝึกฝนแบบนี้ แล้วก็ฟิตร่างกายนะคะ ต้องเป๊ะมาก เพราะว่านี่เป็นผลงานละครเวทีโรงใหญ่เรื่องแรกในชีวิต โชว์รูปร่างด้วยล่ะค่ะ
ในเรื่องนี้เป็นมวยไทยเนาะเราก็จะต้องมีร่างกายที่สมกับสมกับนักมวยหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยต้องฟิต ต้องถอดเสื้อด้วยครับเฮ้ยเรา spoil ได้ปะ ตื่นเช้ามาเข้ายิมแล้วก็มามาซ้อมเลย กลับบ้านนอนแล้วก็ตื่นเช้ามาเข้ายิมมาซ้อมต่ออะไรเงี้ยครับ ใช่แล้วก็ต้องคุมอาหารด้วยที่ผมเล่นซีรีส์เล่นหนังที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีโอเคจะมีอยู่แล้วแหละถอดเสื้อฉากนู้นนี้แต่ว่าอย่างน้อยมันก็อาจจะสัก เอ่อหนึ่งฉากสองฉาก แต่อันนี้คือดูสดถูกป่ะดูสดแบบเขาเห็นเขาเห็นทุกกิริยาของเราอะไรเงี้ยครับ ก็เต็มที่เต็มที่คืออารมณ์หนึ่งก็กดดันแต่อีกอารมณ์หนึ่งก็รู้สึกว่า มันตื่นเต้นนะมันมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เฮ้ยไม่ได้จะมาฝึกกันง่ายๆนะอะไรเงี้ยครับก็เลยเต็มที่มากแล้วก็ เรียกว่าอุทิศตนมากๆช่วงนี้ไม่รับงานอื่นเลยครับ
ในมวยไทยโบราณก็จะเป็นชื่อหนุมานทยานก็เราเรียกกันง่ายๆก็คือเข่าลอยเนี่ยแหละก็จะยกกระโดดเข่าเข้าไปแบบให้ถึงกลางอกอะไรเงี้ยก็จะมีใช้น้องภีคใช้อยู่เหมือนกันครับใช่ <laughs> ทำได้ก็คือเมื่อวานก็ยังหัดอยู่เหมือนกันก็พยายามหัดอยู่ว่าจริงมันด้วยด้วยรายละเอียดอ่ะอย่างน้องเขาเคยเรียนมวยสากลมาก่อนเนี่ยก็อาจจะอาจจะเป็นแบบมวยสากลแต่ว่าพอมาเป็นมวยไทยอ่ะน้องเขาก็มีพื้นฐานของของความความเป็นนักกีฬาที่เคยเรียนมาแล้วแต่ว่าเราแค่มาปรับในนิดหนึ่งว่าควรกระโดดขึ้นไปยังไงกระโดดตรงๆหรือกระโดดใส่เขาทำยังไงให้มัน safe ที่สุด
ไม่เคยจะคิดเลยหัวใจ เธอนั้นอยู่นี่ไงเพียงสบตา
ก็แจ้งเกิดจากซีรีส์วายนะคะ แต่ท้าทายตัวเองไม่หยุดค่ะ ภีค ภีมพลฝากผลงานหน้าจอ ThaiPBS ไว้หลายเรื่องเลยนะคะ ตีกลองรัวๆในจังหวะชีวิตลิขิตฝัน เป็นนักกฎหมายในนางฟ้าไร้นาม แล้วก็แสดงเรื่องมันนี่ที่รักด้วย แล้วก็เรื่องรักหลักลดนะคะ คือด้าน acting เนี่ยแฟนๆ ไม่ห่วงอยู่แล้ว แต่พอมาเล่นละครเวทีแบบ musical ต้องใช้หลายศาสตร์เลย โดยเฉพาะการต่อยมวยไปร้องเพลงไปค่ะ ก็ติดตามเชียร์กันไปนะคะว่า ภีค ภีมพลเนี่ยจะทำได้ดีตามที่ตัวเองตั้งใจไว้แค่ไหนค่ะ ซึ่งละครเพลงทัดมาลาชมฟรีนะคะ เพราะว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมให้การสนับสนุน แต่ว่าคุณผู้ชมต้องสำรองที่นั่งก่อนนะคะ เปิดการแสดง สามถึงสี่ สิงหาคมนี้แล้ว ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ถนนรัชดาภิเษกค่ะ